นี่ครับมื้อนี้
ไหลมันขึ้นนี่เดี๋ยวจะคอกแล้วมันหูอยู่ดอก
มาสนเคาควายครับ เตรียมสองเรียบร้อย
ตัวละสามร้อยหมดมันไม่มี
สู้ดื้อบ่ได้ดอกบาดที่นี่เด้อ
เอาเลยโอ้ยมีได้ครับเอาเอาไหม ออกคุยกันได้ เก่งอยู่เก่งอยู่เอ็กคาวบอยเลยหมอกระซิบเก่งได้มันโยนแบบนี้ไปเลยนะ ข้อโหตัวนี้ง่อยนี่
บ่ได้ ว่างเจ้าของ
เอาไหมยุเอาไหมเอาไหม
เอาอยู่โยนไปเลยแม่คือโยนเฮนี่ เอาแม่งอโหแล้วนะ
แม่อาจารย์
ไปแล้วบัด รัดมาอีก เอาเอาช้อนเขาเตี้ยนนี่
อย่าจะเข้าตัวนั้น
เข้าเนื้อหน้าเราเจ้าผู้สูงก็มันหลอดไปหลอดมาได้แมวนะหน้าเราผู้ต่ำเลย โอ้ย เออปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยก่อนปล่อยก่อนครับปล่อยเลยปล่อยเถอะเลยครับปล่อยเถอะเลย ปล่อยเถอะเลย
โอ้บ้านข้าบ่อย
ปล่อยเลยมันมีรุดดอกบันนี้นะ เดี๋ยว เอาต้นนั้นแล้วก่อน นี่กระเป๋า
เอาเอามันออกว่าตัวแม่มัน
แม่นปล่อยเลยครับแม่มันจะปล่อยเลย อันผู้สูงๆนะ ผู้แม่มันสูงๆหัน เดี๋ยวเออมันห้องเขาห้องมันเออผู้ต่ำโพด ผู้ผู้ผู้ลาวเท่งมันก็ได้เออมันเลนเขาก็ได้ เออไว้ไปเลย อยู่ไว้ที่นี่
ไม่เอาลูก โอ้ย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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ว่า เพิ่นเลยว่า โอ้ โหไปกระถามเลยไม่ได้หาหาพยาธิต้องหาแล้วบอก
อ่าแล้วแต่ว่าค่อยหน่อยก็
เออ ยาวไว้ก่อน
อยู่เอาแม่มันออกสิ
เอาแม่มันออกจากคอกบ่
มีแม่มันเอาไว้หาแล้วตอนตอนมาเดี๋ยวก็ยังอีก ตอนมาขึ้นมาเลย
นี่ครับหมอเพิ่นกำลัง เฮ็ดเสือก เขาเอิ้นฝันเสือกเนาะ นะครับ
แบบง่าย
เจ้า เพิ่มพูน จะเป็นลายที่สอง นะครับ เป็นลายที่สอง ข้อดีของการสนเข้านะครับ จากควายที่ดื้อเนาะที่แหครับมันกะสิฮู้ บัดที่นี่ อันตัวนั้นไปแล้วสนไปแล้ว ลักษณะควายที่เหมาะสมกับการที่สนเข้าสนตะพายนะครับก็คือต้องมีเขาแม่นบ่ครับ
ครับ
ต้องมีเขาเพื่อ เพื่อให้ให้เสือกให้อยู่เสือกได้นะครับนี่ นี่
ไม่เกี่ยวกับบ่กินหญ้า
ตอนนี้ก็ ครับ
อ้วนคือเก่า
สนเข้าแล้วก็
มันจะมีอาหาร
สนเข้าแล้ว ก็เฮาก็สิสบายนะครับข้อดีก็คือเฮาล่ามไว้ได้อืมเฮาบ่ต้องย้านมันไปลงเขาลง อิหยังนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเฮานี่ก็ การเฮ็ดเกษตรหลายนะครับต้นไม้ปลูกนำนี่มูลเบิดครับก็เลยต้องได้สนเข้านะครับ เพิ่มพูนกับรุ่งเรืองเดี๋ยวดู ควายตัวน้อยตัวนี้ก็ ง่ายๆครับเขาซ่องอย่างง่ายได้เลย บ่คือตัวนั้นนะครับเพราะว่า
เชื่องมีหว่าแม่ง
<laughs>
เลี้ยงเชื่องดีว่าจะ
เพราะว่าบ่เคยบ่เคยจับจักเทื่อครับตัวนั้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นแหนะครับ
ลูกเบิ้มพันล้าน ลูกเบิ้มพันล้านวะ
ครับ เบิ่มพันล้านครับตัวนี้ครับ เบิ่มพันล้าน
มีใบมีหลอด
เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่ใบมีหลอดพร้อมมาติดตามนะครับเด้อนี่ ทางช่องพายุเขยผู้ไทยเด้อครับ เขยผู้ไทเขาวง พาพี่พาน้องมา เบิ่งการสนเข้าควายนะครับ
ดูลาวร้องผิด
หมอเพิ่นกะ เตรียมเสือกเตรียมหยังให้เรียบร้อย ครับ บริการดีครับ หมอบริการดี อัธยาศัยดีครับพี่น้อง
หมอสงคราม
หมอ
สมมติ
หมอสงครามครับบรรกุตอแกนเด้อพี่น้องเด้อ อืมทางใกล้ๆกาฬสินธุ์เขาวงเฮานี่ ครับ ไป สนเข้ารับสนเข้า ราคาเป็นกันเองครับราคาเกษตรกรนะครับเข้าใจ
ผสมเทียมพร้อมครบชุด
เกษตรกรนะครับ ผสมเทียมฉีดยานะครับวัคซีน ทายพยาธิยาบำรุงนี่มีมีเบิดนะครับ แนะนำเลยครับ
ผสมเทียมราคาเกษตรกร
ราคาเกษตรกรนะครับ
รับรอง
รับรองได้นะครับเทื่อเดียวติดครับ
อืม
บ่ได้คุยนะครับ
คุยอยู่
บ่ได้คุยนะครับเทื่อเดียวติดเลยนะครับ
กินโตร้อนเลย
นี่ครับ ติดตามนะครับเดี๋ยว เบิ่งกันไปยาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่เพิ่นก็ ยากอยู่ข้างบน อันนี้ ค่าฟันเสือครับ ซื้อมาบ่แล้ว ที่แรกว่าสิสนเข้าตัวเดียวครับหมอเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาสนได้เบิดก็เลย เอาเบิดเลยนะครับสะดวกสบายง่ายพร้อมบัดที่นี่ ครับ ตัวนี้มันมันมันเคยเหยียบเสือกแหละ น่าจะล่ามได้แหละครับ
เอายาวเลย
ครับ
ขึ้นยาวแค่มีหอยันหองบอก
บอก ก็เอาอันนี้ไว้ก็ได้ครับ
หรือว่า
เดี๋ยวจังต่อเอาก็ได้ ครับนี่เตรียมเสือกไว้แล้ว ตัวนี้เคยใส่ตองข้อแล้วครับนี่ ใส่ตองข้อแล้วหูจักเสือกหูจักหยังแหละ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่เอาดีนี่ มี มี
อยู่อยู่อยู่ลูกอยู่อยู่
อ๋อ รู้เรื่องเลย
ใจเย็นรู้ใจเย็นเย็นเจ็บหน่อยนึงเจ็บหน่อยนึง
ครับนี่ละ หมอแท่งแม่นครับแท่งแล้วหมอแหนะครับ หมอสงครามครับมันกุตอแกนเด้อพี่น้องเด้อ อืมกุตอแกนนะครับ นั่นแหละอยู่แถวไอ้ ลวดน้ำนี่แหละพี่น้อง ติดต่อได้ครับติดต่อได้ แท่งแม่นแท่งดีครับ เพราะว่าเพิ่นมักแท่ง
หากสอดเอาสอดเอาเนาะ ปล่อยไป
มักแท่งครับเพิ่นคนมักแท่งเนาะ
เขายังเอาไปเอ็ดเห็นหมดแล้ว
ครับ
สารคามเขาไม่เอ็ดนั่นนี่อยู่ ซึ่งไปอบรมเดี๋ยวเห็นนี่เขาหัวล้อเลย โอ้ย
เทคนิคไปเทคนิคมัน ฉีดยาวัคซีนพร้อมบำรุงน้ำ
เมื่อห้าพยานนะถ้าได้นะซีดมันนี่แห้งมีเจ็บเลย
ทายพยาธิพร้อมครับ
อ่าอยู่อยู่ลูกอยู่อยู่
ชึบเรียบร้อยอ้าวคักละบาดนี้
โดยเลยฟัง
โอเคครับผม ครับหลังจากสนตะพายหรือสนเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ กะ มาหาเล่มหญ้าคือเก่านะครับกินหญ้าได้สบายนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองตัวนะครับรุ่งเรืองกับเพิ่มพูนสนตะพายเรียบร้อยนะครับ สนตะพายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หมอเพนเอาตัวละร้อย นะครับ คา คาสนตะพายนะครับสนเข้าครับนี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ดื้อแล้วรอแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตาม รับชมนะครับ ช่องพายุเขยภูไทเขาวงครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สวนเข้านี่ครับก็กินหญ้าได้สบาย นะครับ อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับ เจ็ดแปดเดือน สวนเขาเรียบร้อยฉีดยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิครบถ้วนนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับเมื่อนี้คลิปนี้ก็ เอาไว้สำนีสักก่อนเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับผม